สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวตัว Module Fiber นะครับ ระหว่างของ Cisco แล้วก็ของ พี บี ที นะครับ มาดูกันว่าสามารถใช้งานทดแทนกันได้ไหมครับ หรือทดสอบกับอุปกรณ์ Network ของ Cisco ว่าสามารถใช้งานร่วมกันได้หรือเปล่านะครับ มาดูกันเลยครับ Module Fiber ที่มาทดสอบวันนี้นะครับ ก็จะเป็นรุ่น GLC LH SMD นะครับ ระหว่างของ Cisco แล้วก็ของ พี บี ที นะครับ ตัว Module Fiber ตัวนี้เป็น Single Mode นะครับ รองรับการรับส่งข้อมูลได้ไกลสุดที่ สิบ กิโลเมตรนะครับ แล้วก็speed หนึ่งจุดสองห้า Gigabit per sec นะครับ เอามานิยมใช้กับ uplink ระหว่างอาคารหรือระหว่างชั้นกันนะครับ โดย Module Fiber ทั้ง สอง ตัวเนี่ยจะมีหน้าตาที่คล้ายกันนะครับ แล้วก็ความความแข็งแรงก็พอๆกันนะครับ โดยอุปกรณ์ Module Fiber ของ Cisco เนี่ยก็จะมีโลโก้ของ Cisco แล้วก็รายละเอียดสินค้านะครับ ส่วนตัวของ พี บี ที เนี่ยก็จะมีโลโก้ พี บี ที แล้วก็รายละเอียดสินค้านะครับ โดยสวิตช์ที่จะมาทดสอบในวันนี้ก็จะเป็นสวิตช์ของ Cisco นะครับ รุ่น ซี เก้า สอง แอล ยี่สิบสี่ พี สี่ จี นะครับ โดยสวิตช์ทั้ง สอง ตัวเนี่ยผมอัพเฟิร์มแวร์ให้เป็นเวอร์ชันเดียวกันแล้วนะครับ แล้วก็สายไฟเบอร์ออปติกที่จะมาใช้กับ Module Fiber ที่เป็น Single Mode เนี่ยต้องใช้สายไฟเบอร์ออปติกที่เป็น Single Mode ด้วยนะครับ มาทดสอบกันเลยครับ จะเห็นว่าสวิตช์ทั้ง สอง ตัวพอร์ตที่ต่อกับ Module Fiber ตอนนี้อัพแล้วนะครับ มาดูผลการทดสอบกันเลยครับ มาดูผลการทดสอบกันเลยนะครับ โดยสวิตช์ฝั่งซ้ายมือเนี่ยผมเสียบ Module Fiber ของ พี บี ที ไว้นะครับ แล้วก็ฝั่งขวามือนะครับจะเสียบ Module Fiber ของ Cisco ไว้นะครับ โดยคำสั่งแรกนะครับที่จะนำมาทดสอบดูนะครับ ก็คือผมจะใช้คำสั่ง show inventory นะครับ เพื่อจะดูว่าสวิตช์เนี่ยมองเห็น Module Fiber หรือไม่นะครับ ก็จะเห็นว่าสวิตช์ทั้ง สอง ตัวนะครับ มองเห็น Module Fiber ได้เหมือนกันเลยนะครับคำสั่งต่อมาผมจะใช้คำสั่ง show interface transceiver detail นะครับ เพื่อจะดูว่าสวิตช์สามารถแสดงพารามิเตอร์ต่างๆของตัว Module Fiber ได้หรือไม่นะครับ ก็จะเห็นว่าสามารถแสดงค่าได้เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ transmit power หรือ receive power นะครับ สวิตช์ทั้ง สอง ตัวเนี่ยผม config ไอ พี ไว้แล้วนะครับ ผมจะลองทดสอบ ping หากันดูนะครับ ก็จะเห็นว่าสวิตช์ทั้ง สอง ตัวเนี่ยสามารถ ping กันได้นะครับ โดยไม่มีpacket loss นะครับ สุดท้ายผมจะลองใช้คำสั่ง show interface ดูนะครับ เพื่อจะดูเรื่องเกี่ยวกับค่า error ซี อาร์ ซี นะครับ ก็จะเห็นว่าพอร์ตที่ต่อกับ Module Fiber ไว้ทั้งสองสวิตช์นะครับ จะไม่มีค่า Error ซี อาร์ ซี เหมือนกันเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ การทดสอบเล็กๆน้อยๆเพื่อให้ลูกค้าได้มั่นใจว่า Module Fiber ของ พี พี ที เนี่ยสามารถใช้งานร่วมกับอุปกรณ์ Network ของ Cisco ได้นะครับ รวมถึงสามารถใช้ทดแทน Module Fiber ของ Cisco ได้ และมีข้อดีเรื่องราคาที่ถูกกว่านะครับ และมีการรับประกันสินค้าที่ สาม ปีนะครับ ถ้าเกิดอุปกรณ์มีปัญหาเนี่ยทางเรายินดีเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยครับ แต่ถ้าต้องการ Module Fiber ของ Cisco นะครับ ทางเราก็มีจัดจำหน่ายเช่นเดียวกันครับ ถ้าสนใจเกี่ยวกับสินค้า Module Fiber นะครับ สามารถติดต่อมาที่บริษัท PaiboonTech ได้เลยครับ สวัสดีครับ